แล้ว bison เนี่ยรอกตัวเนี้ยมันมีกิ๊กเสียง นะเวลาปลาลากเนี่ยมันจะมีเสียงด้วยเห็นไหม เนี่ยกูว่าเดี๋ยวกูเสียเหยื่อจนได้วะเนี่ยเอาแล้วนี่ ไอ้นี่ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงรอกไหม อ่ะเป็นไงเห็น action กันพอใจยังมึง เห็นยัง แล้วก็คัน bison S2 นี่โคตรถูกเลย ราคาแม่งไม่ถึง1,000 บาทนะส่วนรอกตัวเนี้ยราคาแม่งก็พันเท่าไหร่เองพันกว่าบาทเองอ่ะแล้วก็มีชุดแต่งเต็มเลย เนาะเนี่ยอ่ะ กูยั่วมึงแค่เนี้ยนะ เนี่ยอยากให้เห็น action ของคันแล้วก็รอกว่ามันมีกิ๊กเสียงด้วยรุ่นนี้นะแล้วใครอยากได้นะมึงก็ไปซื้อเลยจากตามร้านเลยบอกเขาเลยนะ bison เนี่ยทั้งชุดเนี่ยมีขายแน่นอนเลยนะ อ่ะ คลิปนี้กูไม่รีวิวอะไรมากนะ กูจะอยากยั่วพวกมึงเท่านั้นแหละนะอยากเห็น action คันจะเป็นนี่ดูเห็นไหมถึงจะเห็นแวบๆแวบๆก็จริงนะ นี่มันน่าใช้ขนาดไหนมึงดู โอเคนะ